สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับคุณครูก๊อตนะครับจะมาสอน ในเรื่องทักษะการเล่นลูกสองมือล่างนะครับหรือที่พวกเรารู้จักกันก็คือการ under ลูกวอลเลย์บอลครับ มาดูกันครับว่าการเล่นลูกสองมือล่างนะครับมีความสำคัญยังไงในการแข่งขันวอลเลย์บอลมาดูกันครับ
ทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง เป็นทักษะพื้นฐานของกีฬาวอลเลย์บอล ในการรับลูกเสิร์ฟ รับลูกตบ และส่งลูกบอลให้เพื่อนในทีม โดยเฉพาะผู้เล่นที่เป็นตัวสต็อปเปอร์ที่รับลูกวอลเลย์บอลครั้งแรกที่ฝ่ายตรงข้ามเสิร์ฟมา ซึ่งจะต้องมีความชำนาญและความแม่นยำสูง ในการเล่นลูกสองมือล่างนั้น มีการใช้ลักษณะมือที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ความถนัดของผู้เล่นแต่ละคน แบ่งได้หลักๆอยู่ 3 แบบดังนี้ แบบที่ 1 การจับแบบช้อนมือ แบบที่ 2 การจับแบบโอบหมัด แบบที่ 3 การจับแบบประสานมือ การเล่นลูกสองมือล่าง ลูกบอลต้องกระทบลงบริเวณท่อนแขน เพื่อสามารถควบคุมการกระดอนของลูกได้ พร้อมกับแขนทั้งสองข้างจะต้องไม่งอ แขนตรง ศอกไม่งอ กมมือให้แน่น การปฏิบัติทักษะการเล่นลูกสองมือล่าง
ครับ step ที่1นะครับของการเล่นลูกสองมือล่างนะครับท่าเตรียมนะครับการยืนนะครับขาทั้งสองข้างนะครับต้องมีความกว้างอยู่ที่ระดับหัวไหล่ครับ ดังนี้เลยครับ ต่อมานะครับการยืนเท้านำเท้าตามครับการยืนลักษณะนี้นะครับทำให้การยืนนะครับมีความมั่นคงครับและก็มี balance มากขึ้นและการยืนในท่านี้นะครับทำให้การเคลื่อนที่ไปรับลูกตามจุดต่างๆเนี่ยทำได้คล่องตัวมากขึ้น วิธีการยืนนะครับให้เอาขาข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ไปไว้ด้านหลังครับแล้วก็ก้าวขาข้างที่ถนัดนะครับมาด้านหน้าในลักษณะนี้เลยครับ ครับ step ที่2นะครับของการเล่นลูกสองมือล่างครับหลังจากที่เรายืนถูกต้องแล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับให้เรานะครับค่อยๆย่อตัวลงเล็กน้อยครับพร้อมกับรวบมือมาข้างหน้าครับหลังจากนั้นค่อยๆยืดลำตัวขึ้นครับพร้อมกับตานะครับมองบอลที่กำลังจะตกลงมากระทบที่ท่อนแขนของเราครับ ครับ step ที่3นะครับของการเล่นลูกสองมือล่างนะครับหลังจากที่เรา under บอลเสร็จแล้วนะครับให้ทำการนะครับค่อยๆปล่อยมือออกครับหลังจากนั้นให้ย่อตัวกลับมาเหมือนเดิมพร้อมกับรวบมือ มาไว้ที่เดิมนะครับเพื่อที่จะรอเล่นลูกต่อไปครับ ครับหลังจากที่เรานะครับได้รู้เกี่ยวกับพื้นฐานในการเล่นลูกสองมือล่างและก็จังหวะในการเล่นลูกสองมือล่างแล้วนะครับต่อมาครับจะเป็นในเรื่องของแบบฝึกครับแบบฝึกในวันนี้นะครับจะมีทั้งหมด2แบบฝึกครับ นะครับคุณครูนะครับจะขอให้นักเรียนนะครับเตรียมลูกวอลเลย์บอลนะครับเป็นอุปกรณ์ในการ ทำแบบฝึกในวันนี้ครับ ครับสำหรับแบบฝึกที่1นะครับแบบฝึกนี้นะครับ วิธีการทำแบบฝึกนะครับ เรานะครับยืนท่าเตรียมเหมือนเดิมเลยครับหลังจากนั้นนะครับย่อเข่าลงเล็กน้อยครับพร้อมกับยื่นลูกบอลออกมาข้างหน้าในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้โยนบอลนะครับขึ้นเหนือศีรษะตามองบอล ในจังหวะที่บอลกำลังจะตกนะครับให้นักเรียนนะครับค่อยๆย่อเข่าลงพร้อมกับยื่นมือออกไปจับลูกบอลไว้นะครับ หลังจากนั้นให้ทำต่อเนื่องนะครับให้ทำต่อเนื่อง10 ครั้งเป็น1เซตนะครับให้ทำทั้งหมด3เซตนะครับ ครับสำหรับแบบฝึกที่2นะครับทำคล้ายๆกับแบบฝึกที่1นะครับแต่แบบฝึกนี้นะครับ หลังจากที่เราโยนบอลขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับนักเรียนไม่ต้องรับลูกบอลไว้นะครับให้ปล่อยลูกบอลนะครับ ตกลงพื้นเลยครับและให้ลูกบอลนะครับ กระดอนขึ้นจากพื้นครับหลังจากนั้นนะให้เราค่อยๆย่อตัวลงพร้อมกับรวบมือมาข้างหน้านะครับ แล้วให้บอลที่กำลังขึ้นจากพื้นเนี่ยนะครับตกใส่ท่อนแขนของเราครับ ในแบบฝึกนี้นะครับเป็นการฝึกเพื่อที่จะให้เรารู้ถึงจุดที่ลูกบอลจะมากระทบกับท่อนแขนของเราครับ วิธีการฝึกนะครับให้ทำทั้งหมด5ครั้งนะครับต่อ1เซตนะครับทำทั้งหมด3เซตครับ ครับสำหรับการสอบนะครับคุณครูนะครับจะให้นักเรียนนะครับอัดวิดีโอส่งคุณครูนะครับโดยจะมีรูปแบบให้อยู่2รูปแบบให้เลือกนะครับรูปแบบที่1นะครับให้ under ลูกวอลเลย์บอลนะครับต่อเนื่องทั้งหมด5ครั้งครับ และรูปแบบที่2นะครับ ให้นักเรียนนะครับ under ลูกวอลเลย์บอลเช่นกันครับแต่สามารถ under และจับลูกบอลและโยนขึ้นมาใหม่ได้แบบนี้นะครับทำทั้งหมด5ครั้งเหมือนกันครับ ให้นักเรียนนะครับเลือกเอาแบบใดแบบหนึ่งนะครับ
Who you calling baby, baby?